สำหรับพิธีกรรมภายในงานเริ่มขึ้นในภาคเช้าเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรรักชนกโพแก้วและกัลยาณมิตรสรินพัฒน์สุรธนพรพงศ์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นคณะสงฆ์ได้เจริญชัยมงคลคาถาและให้พร ก่อนที่ทุกท่านจะได้พร้อมใจการประเคนภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรชาลิสามิตะเป็นผู้แทนจุดเทียนธูปบูชาพระพุทธ กัลยาณมิตรชฎารัตน์ คาโต้เป็นผู้แทนจุดเทียนธูปบูชาพระธรรม กัลยาณมิตรสุภานี คาคุตะเป็นผู้แทนจุดธูปหน้ารูปผู้วายชน จากนั้นคณะสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์ สาธุชนได้พร้อมใจกันทอดผ้าบังสุกุล คณะสงฆ์ให้พร ในการนี้ทุกท่านยังได้พร้อมใจกันนั่งสมาธิแผ่อุทิศส่วนกุศลให้แด่ผู้วายชนพร้อมทั้งได้ร่วมกันประกอบพิธีจุดประทีป108 ดวง บูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ณ อาคารชั้น 1 วัดพระธรรมกายโอซาก้าครับ